เนี่ยถ้าเขามาแต่7 โมงเนาะ
ฮะ
เขาเปลี่ยนรถมาสี่กันแล้วนะ
<laughs>
ซี่กันแล้วเหรอ
ที่แล้วเนาะขึ้นรถอสเนาะรถนายอำเภอเนาะแล้วมาถึงปางปุเลาะลูกปางปุเลาะมาผาแดงเนาะ เป็นรถเทศบาลสีถ้อยเนาะแล้วก็ลูกผาแดงมาปลาเมียงเป็นรถปลาหลวง จนถึงปลาแฟกเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาขึ้นรถเจริญหลาดโตนะเจ้า
ผมว่าวันนี้โจกดี
อ๋อเขารออยู่ครับทำแล้ว
ค่ะ
โจกดีมากในการเดินทางและทำงานราบรื่น
ขึ้นรถ เนาะ
ครับ
ขึ้นรถแบบมีรถมารับตลอดนะคะ
เป็นช่วงเป็นช่วงครับ
เป็นช่วงเป็นช่วงตอนนี้รถเทศบาลปะแฟกนะเจ้ารถกองช่างเทศบาลปะแฟกนะเจ้ามารับเขา
อืม
ลงไปต่อนะเจ้าโอ้คลิปนี้ฝากไว้แม่ใจฮักแม่ใจค่ะ วันนี้คุ้มค่าสุดขนาดครึ่งวันอ่ะแค่ครึ่งวันอ่ะเนาะเขาแบบได้เยอะมาก
ได้ ต้องมาตั้งแต่เจ้า
ไม่มันต้องมานอนที่นี่ นอนตั้งแต่ปางพุเลาะไหลขึ้นมาเลย
ครับสำหรับ
เจ้ามามันจะมีแบบหมอกลงเนาะ
คลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นคลิปปิดท้ายในการอัปเดตในการสำรวจเส้นทางกิจกรรม
เขาแปลงอย่างอื่นไปเนาะ
แอลพะเยา Amazing ยิ่งกว่าเดิม หรือหนาวนี้ที่แม่ใจนะจิบกาแฟและทะเลหมอก
มีเชือกเลย
มีการ
โหนไป
จัดกิจกรรมในวันที่26นะฮะนี่เรามาสำรวจสถานที่แล้วก็ทำคลิปประชาสัมพันธ์ ให้ทราบกันล่วงหน้ากันก่อนนะฮะก็ถือว่าเป็นการจบทริปที่สวยงามมากครับผมรู้สึกว่ามีความสุขในการ มาทำงานในวันนี้ โดยเฉพาะทีมงานนะฮะจากเทศบาล
พอนกเทศบาลบนสีถ้อย
ตำบลสีถ้อยนะฮะเทศบาลตำบลเจริญราษฎร์และก็เทศบาลปะแฟก
ตำบลปะแฟก
ตำบลปะแฟก
สามตำบล
ผมคิดว่าเป็นนิมิตหมายอันดีครับในการทำการท่องเที่ยวให้กับอำเภอแม่ใจเฮาแล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอนายพิรัตน์จันทิมาด้วยครับผมที่ช่วยผลักดันให้โครงการของอำเภอแม่ใจหลาย ๆ โครงการนะฮะ ได้ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวจนได้นะฮะ ก็ถือว่า หลังจากนั้นหมู่เฮาพี่น้องจากอำเภอแม่ใจต้องมาช่วยกันสานต่อนะครับ
เปิ้นว่าบ่มีใครรู้จักบ้านป่าเมียงก็เลยไปอยู่บ้านเหมือนน้อย
ป้า
คนหลงไปน้อยใจ
อันเมื่อกี้เขามารถสีคันนี้ที่มาแล้ว
ครับบ้านผมไม่เคยรู้จักเลยเอ้ยแต่เงาปากปูเล่าก็ผาแดงอยู่
ปลาเมียง
ทั้งคู่แน่นอนนะจ๊ะ
น้อยก็ดังอยู่
เจ้า
ครับ
อันนี้เขาบอกว่ากิ้วเขาหมาเนี่ย
นี่นะ
เพราะมันกระดอด
นี่นะกิวข้อหมา
ครับ
อ๋อ ครับ เดี๋ยวทริปสุดท้ายนี่เดี๋ยวผมอยากจะถามความประทับใจของแต่ละคนกับทีมงานก่อน ว่า มีความประทับใจ
ขอสามคำใช่ไหมคะ
หลาย ๆคำก็ได้ครับ เพราะว่าสามคำแบบพอแน่นอน
โอ้ยอย่างน่ะ
นี่เมืองพานนะครับรายละเอียดเมืองพาน
อ๋อ มามุมนี้ก็เห็น
ว้าวว้าวว้าวสามคำ
เนี่ยถ้าอยู่อีน่ะมุมมันกำเลยงามนะ
สุดยอดเลย
ถ้าอยู่มุมแปลกมุมบนครับพอ
นี่ครับเนาะ
แปลงบนเนี่ยพอมุมกำ
นะ
หรือว่า
เริ่มจาก
มุมไหนก็มุม
ลาดนกนะเจ้าเนาะ
ปอกันครับผม มีความประทับใจอย่างพ้องครับ
ลาดนกสีถ้อยนะเจ้าวันนี้นะเจ้าเริ่มตั้งแต่เดินทางขึ้นมาเนาะตั้งแต่ปางปุเลาะนะเจ้าเขามีชนเผ่าเนาะเจ้าเนาะพี่น้องชนเผ่ามาต้อนรับเขามีการ ชิมกาแฟเหมือนกับเจ้าชิมกาแฟแล้วก็มี ชิมกาแฟและทะเลหมอกเหมือนกับเจ้าแล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาผาแดงนะเจ้าแต่ละจุดที่เขาผ่านมาเนาะก็ได้พบธรรมชาติที่แบบ สุดยอดนะเจ้าสวยงามแล้วก็ยังคงความเป็น วิถีชีวิตดั้งเดิมของพี่น้องชนเผ่าแล้วก็วิถีชีวิตดั้งเดิมของพี่น้องในเขตสามตำบลนะเจ้าก็คือปางปูเลาะนี่กับผาแดงจะอยู่เขตเทศบาลตำบลสีถ้อยนะเจ้าส่วนป่าเมี่ยงก็จะอยู่เขตเทศบาลตำบลเจริญราษฎร์นะเจ้าและเมื่อตอนนี้ทางลงเนี่ยเขาจะลงมาถึงเทศบาลตำบลป่าแฝกนะเจ้าซึ่งสามตำบลเขาได้ จับมือกันโดยภายใต้การนำของท่านนายอำเภอพิรัตน์ จันทิมานะเจ้าในการตีนำเขาในการจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะเจ้าวันนี้เขามาป่าแฝกจุดสุดท้ายก็คือ เป็นจุดชมวิวเรียกว่ากิ่วลมนะเจ้า โอ้โหทุกจุดที่เขาว่ามาทั้งหมดนะเจ้าเป็นจุดที่ประทับใจที่ป่าเมี่ยงก็จะมีพิเศษตรงที่มีสวนเมี่ยงนะเจ้าสวนเมี่ยงก็คือสวนใบชาเนี่ยแหละเจ้าถ้าสามใบแรกเขาจะเรียกว่าชานะเจ้าแต่หลังจากนั้นก็เอามาดองเป็นเมี่ยงนะเจ้าเนาะที่บ้านป่าเมี่ยงนะเจ้าและก็วิถีชีวิตของพี่น้องก็คือทำสวนกาแฟนะเจ้าเป็นอาชีพหลักเนาะในการที่จะผลิตเมล็ดกาแฟแล้วก็นำไปขายนะเจ้าก็วันนี้ประทับใจมากๆเลยนะเจ้าในการเดินทางของเขาถนนหนทางก็คือก็อยู่ในระหว่างการสร้างนะเจ้าตอนนี้ก็บรรยากาศก็ยังเป็นแบบ adventure อยู่นะเจ้า <laughs> ทางรถก็ต้องโยกไปตัวนะเจ้าวันนี้เราเปลี่ยนรถถึง4คันแล้วนะเจ้าวันนี้ เริ่มต้นจากรถอสเนาะของท่านนายอำเภอนะเจ้าท่านนายอำเภอก็นำมาแล้วก็ต่อจากนั้นก็รถ เทศบาลตำบลสีถ้อยนะเจ้าพอถึงผาแดงก็มีท่าน พ่อหลวงบ้านป่าเมี่ยงนะเจ้าพ่อหลวงสุรศักดิ์ก็นำรถโฟร์วีลไปรับนะเจ้ามาส่งเขาถึงป่าแฝกถึงกิ่วลมนะเจ้าตำบลป่าแฝกนะเจ้าวันนี้สุดยอดมากเจ้าตั้งแต่เช้าถึงกลางวันนะเจ้าวันนี้คือแค่ครึ่งวันนะเจ้าแต่เขาประทับใจมากในระหว่างทางที่มาจากป่าเมี่ยงก็คือแบบต้นไม้ก็จะใหญ่มากแบบเป็นยังอยู่ธรรมชาติยังอยู่แบบสมบูรณ์นะเจ้า ก็ฝากพี่น้องนะเจ้าคนแม่ใจหรือคนอำเภอใกล้เคียงนะเจ้าหรือว่าคนทาง พี่น้องจังหวัดนะเจ้า มาเจ้าของเขานี่ยังธรรมชาติยังสวยงามยังเหมือนสาวแรกรุ่นนะคะ <laughs> ขอเชิญมานะคะ
<chuckles>
เพียงแต่ว่าสาวเนี่ยยังไม่ได้ปะแป้งค่ะ ยังไม่ได้แต่งเสริมอะไรนะคะ ก็เชิญมาเที่ยวนะคะ ที่นี่ตำบล สีถ้อยตำบลเจริญราษฎร์และตำบลป่าแฝกอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาค่ะ
โอ้ขอบคุณครับปอครับแทบจะบ่เหลือให้คนอื่นได้อู้เลยนะครับเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs>
จบ
ขอเชิญนะครับแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับผม
<laughs> อ๋อสวัสดีครับผมสทเขตพื้นที่นี่นะครับป่าแฝกนี่นะครับ
ครับ ครับ
ก็ประทับใจนะครับเนาะ
ครับ
ที่ มีการพัฒนาขึ้นนะครับเนาะในเขต ตำบลของเขาเนาะสามตำบลนะครับเนาะ
อืม
ที่ท่านอูมานะครับเนาะถ้าจะจบแล้วก็ครับผมว่ามันไม่ยังรู้แล้วครับ
นกไปเบาลงแล้ว
<laughs> อุ้ยหมดละ
โฆษณา
โอ้สุด
ลูก
หมด
แล้วครับหมดทุกอย่างแล้วครับ
โอเค
ที่รับฟังมานี่หมดแล้วครับ
ครับ
ความประทับใจมันอยู่ในนั้นหมดแล้วครับ
ค่ะ
อืม
ขอบคุณท่านสทมาก
ขอบคุณสทครับ
ครับผม
ค่ะที่มารอเรา
<laughs>
คุณอดทนนะรอเขารับไปส่งตื่นแล้วเนาะ
ครับ <laughs> เดี๋ยวไปพอในคลิปเลยครับว่าเพราะอะไรอย่างถึงมาจ้านะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
<laughs>
พอปะเมียงมี
รอเสมอรอได้ครับ
เยอะค่ะ
ยังยังละอ่อนน้อยอยู่
รอต้อนรับเนาะ ครับผม
ค่ะ
อ้วนๆอยู่ตรงบนนะครับ
เชื่อว่า
เนาะมันใหญ่เขาบอกไม่ถูกเนาะครับเนาะ
ค่ะ เชื่อว่าในอนาคตนะถ้าเราจับมือกัน3ตำบลเนาะ
ครับ
ครับผม
แล้วก็โดยการนำของท่านนายอำเภอแม่ใจเนาะ
อืมครับ
ครับผม
โอ้โหเราเชื่อว่าแบบที่นี่จะเป็นทริปอีกหนึ่งทริปที่แบบว่า
โอ้ ใช่ครับ
ไม่แวะไม่ได้แล้วค่ะที่แม่ใจนะคะ
ใช่ครับใช่
ครับ
มันประทับใจทุกที่นั่นแหละครับ
ใช่ค่ะเรามีของดีเยอะมากเนาะ
จริงๆแล้ว ครับผมใช่ครับ
ครับ
เพราะเราขึ้นมาข้างบนนี่เราเห็นวิวของหนองลิงทราย และบางจุดอย่างจุดป่าเมี่ยงเราเห็นถึงวิวของ แม่ปืมอ่างเก็บน้ำแม่ปืมแต่พอเรามาจุดของป่าแฝกนะคะกิ่วลมเราเห็นวิวถึงกวานพะเยาค่ะ
อืม อืม
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
สุดยอดนะคะ
นั่นแหละนั่นแหละจุด ยิ่งกลางคืนครับจะสวยมากครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
กลางคืนตอนช่วงสัก6 โมงเย็นแล้วทุ่มนะครับเนาะ
อืม
ค่ะ
ไฟมันจะด้านบนครับเราจะเห็นชัดแล้วก็บรรยากาศจะอีกแบบ
อ๋อ ค่ะ ไป
อีกรูปแบบหนึ่งครับ
ค่ะ
แล้วจะประทับใจอีกแบบหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องมาต้องมา
ต้องมาให้ได้ครับผมเชิญชวนครับ
อา <laughs> ครับขอบ
ต้องมา
<laughs> ครับผม
คุณครับอา
การเดินทางก็ไม่ยากนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับอา
เดินทางไม่ยากนะคะถ้าเรามาถึงจังหวัด
ใช้ความอดทนนิดนึง <laughs>
ค่ะมาถึงจังหวัดพะเยาทีนี้
ใช่ครับ
อา
ขับรถจากพะเยาขึ้นเหนือค่ะขึ้นเหนือมุ่งสู่จังหวัดเชียงรายนะคะแต่ว่าอย่าเพิ่งไปเชียงรายค่ะแวะก่อนค่ะแวะก่อนค่ะ
อืม อา
แวะที่สามแยกมะพร้าวเผาแม่ใจนะคะเลี้ยวซ้ายขึ้นไปเลยค่ะเลี้ยวซ้ายขึ้นมาถึงปางปูเลาะก็ประมาณ 8-9 กิโลนะคะระหว่างทางถ้าจะพบกับสวนลิ้นจี่ค่ะสวนลิ้นจี่นี่ไม่ธรรมดานะคะสวนลิ้นจี่เรามีสวนกาแฟอยู่ใต้ต้นลิ้นจี่ด้วยนะคะ
อืม อืม อา
หรือว่าบางฤดูนะคะชาวบ้านจะเอาครั่งมาเลี้ยงที่ต้นลิ้นจี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นผลผลิตหรือว่ามีรายได้อีกช่องทางหนึ่งของ ชาวบ้านในตำบลสีถ้อยนะคะขึ้นมาจาก
ครับ
แม่ใจก็จะพบตำบลสีถ้อยก่อนนะคะขึ้นมาถึงปางปุเลาะก็ประมาณ 8-9 โลนะคะ
อืม
8-9 โลหนทางก็ไม่ได้ลำบากมากนะคะเป็นทางคอนกรีตค่ะเสร็จแล้วก็ถึงปางปุเลาะปางปุเลาะจะมี โฮมสเตย์อยู่4โฮมสเตย์นะคะ
อ่า
มีเดอะฟิน
อืม
มีอะไรนะคะภูเราะ แล้วก็มี อะไรอย่างก็
อืม <laughs>
<laughs> อะไรอย่างก็ของพี่ชัยอะอะไรแสงสกาว
อ๋อแสงสกาว
แสงสกาวโฮม
แสงสกาวโฮม
อ่
สเตย์ค่ะ
สเตย์
า
แล้วก็จุด
แล้วเกิดใหม่อีก
ค่ะ จุดปางปูลอนะคะ ยังมี ถ้ำประกายเพชรค่ะถ้ำนี้นี่คือถ้าเราเป็นนักท่องเที่ยวนะคะการเดินทางอาจจะต้องจอดรถไว้ที่ปางปูเลาะค่ะ
อืม อืม
แต่จะมี รถของทางท่านสมาชิกสภาเทศบาลหรือผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ครับ
ซึ่งจะมีรถโฟร์วีลค่ะ แล้วนำเราไปเที่ยวถึงถ้ำประกายเพชรค่ะ
อืม
ซึ่งเป็นถ้ำที่มีธรรมชาติที่งดงามนะคะ ตั้งแต่ทางขึ้นด้วยนะคะ
ครับ อืม
เสร็จแล้ว หลังจากนั้นนะคะ ถ้าเรามาจากปางปูเลาะนะคะ ในระหว่างทางนะคะ เราก็จะพบกับฝายชะลอน้ำนะคะ
อืม
อยู่ระหว่างทางนะคะ และมีน้ำตกด้วยค่ะนี่อันนี้เท่าที่เก็บภาพได้นะคะ
อืม
แล้วก็พอผ่านจากปางปูเลาะนะคะ เราสามารถชิมกาแฟก่อนนะคะ ที่ปางปูเลาะและแวะซื้อผ้า
อืม
ปลาแฝกนี่
ชนเผ่าเมียนนะคะ ซึ่งแม่
อืม
ปอเป็นไผ่ก็
บ้านในยามว่างจากการ
ปุ๊บเลยครับ
ปอก้อนปะ
เก็บกาแฟ ว่างจากการ
ปลาแฝกนี่
เก็บ
โอ
ปอนปะ
ลิ้นจี่นะคะ
้
ในลิ้นจี่จะออกเดือนพฤษภานะคะ
ปีชาน่ะ ครับปีชา
เขาก็จะมานั่งปักผ้าค่ะ นั่งคุยกันไม่คุยเฉยๆนะคะ ไม่ได้เมามอยเฉยๆนะคะ แต่ว่าเราจะมา แม่บ้านจะมานั่งปัก
ย้ายมาจากไอ้สีถ้อยนี่เหรอ
ผ้าเป็นผ้าชนเผ่าเมียนนะคะแล้วก็
ครับครับ น่าจะ
สามารถหาซื้อได้นะคะ ตรงนั้นเสร็จแล้วดื่มกาแฟเสร็จแล้วเราก็มาที่ผาแดงนะคะ จะมีจุดชมวิว จุดถ่ายรูป จุดเช็คอินหลายจุดนะคะ ซึ่งจะสามารถมองเห็นวิว
ที่ชอบห้องเพลงเนี่ยนะ
ครับ
ของจังหวัด พะเยาหรืออำเภอแม่ใจได้นะคะ ในหลายๆจุดค่ะเขาขึ้นมาถึง
แก
ผาแดงนะคะ
เนาะปีชาวันเงินน่ะ
เดี๋ยวเราจะวนมาแล้วค่ะ
ไอ้เป็นจี
ไปที่ป่าเมี่ยงนะคะ
ไอ้เป็นจีมาหลายปีแล้วเนี่ย
ป่าเมี่ยงก็มีหลายจุดนะคะให้เช็คอินให้ดู
มันโลกเหมือนกันครับ แกมาอยู่นี่เหมือนอ่ะเนาะ
อ๋อ
มีถ้ำนะคะ
มาแฟนนะครับเหมือนนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะคะมีถ้ำแล้วก็มีศาลเจ้าของ
7-8 ปีแล้วนะครับ8ปีแล้วนะครับ
ชนเผ่ารีซอร์เนาะ
แต่ก่อนแกอยู่สีถ้อยก่อนแกไปไหน
ที่นั่นจะเป็นรี
เออ
ผมไม่ได้
ซอร์ค่ะ
เคยสิอยู่ที่สีถ้อยเตีย
สองหมู่บ้านแรกผาแดงกับ
ผมไม่แน่ใจ
แกเป็นจีแกมีจีหลายจีแล้ว
ปางปูล้อนี่จะเป็นเผ่าเมียนนะคะ
เพราะผมเพิ่ง
ครับ
ก็ตอนนี้
มาอยู่
ที่ผมขาวๆน้อยนั่นนะ
ก็คือเราจะพาท่านมาลง
<laughs> ลงถึงแบบแฝกแล้ว
ป่าเมี่ยงแล้วลงมาถึงป่าแฝกนะคะตอนนี้ถึงป่าแฝกแล้วนะคะ
พี่หมอไม่ต้องพูดแล้ว
เรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย
<laughs> เรามาถึงแล้ว
ค่ะเรามาถึงป่าแฝกแล้วนะคะตอนนี้ค่ะ
ปลาแฝกนะครับ
เนี่ยครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่
พี่หมอต่อ
ประทับใจหรือประทับใจถ้าฟังจากการบอกเล่าของป้อนะครับ
ค่ะ
เขาจะรู้สึกว่าเป็นความสุขที่เป็นภาพจำ
ค่ะ
ป้อมจะได้เป็นคนในพื้นที่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นคนอำเภอประแดดเชียงรายค่ะมาอยู่นี่ได้5
มาอยู่นี่กี่
เดือนค่ะ
แค่5 เดือนนะครับ
<laughs> รู้หมดเลยเนี่ย
ค่ะ
ฮู้หมดเลยนะครับ
แต่ผม
ซึ่ง
ไม่ใช่คนพื้นที่ที่นี่นะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ผมมาอยู่ที่นี่ได้ประมาณ10 ปีแล้วครับ 13 ปีแล้ว
10 ปี อ่า
อันนี้มาอยู่ได้
นี่ครับ
จริงๆแล้วผมพื้นเพจริงๆผมอยู่บุรีรัมย์นะครับ
5 เดือนค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
แต่ผมมาอยู่ที่นี่ได้เมียที่นี่เนาะ
นี่ครับ
13 ปีแล้วครับผมอยู่ที่
อ๋อค่ะ
อู้เมืองได้แล้วเนาะอยู่นี่เนาะ
เพราะฉะนั้นต้องมาแอลครับ
แต่สำเนียงยังไม่ได้ครับ
ขนาดคนมาอยู่ในพื้นที่เปิ้นมาแล้วเปิ้นมีความสุขกับ
ค่ะใช่
ก็เพิ่งได้ขึ้นไปสำรวจปีนี้นะครับแต่ประทับ
การ
อ๋อ
ใจแล้วครับประทับใจแล้ว
ค่ะเห็นไหม
เรามาถึงแล้วแม่ใจเรา
ค่ะเนี่ยมันปลูกกาแฟ
อยู่แล้ว
ครับ
พื้นต้นยางพาราเพราะว่ากาแฟเนี่ยจะชอบ
คือประทับใจมากสวยมาก
เย็นเนาะ
แดดรำไร
ครับผม
ครับ
เปิ่นจะเลยให้ปลูกใต้ต้น
บรรยากาศจะดี
ลิ้นจี่หรือใต้ต้น
โอ้
ยางซึ่งรสชาติจะมีความต่าง
ครับ
เจ้า
ข้อมูลแน่นมากนะครับ
ข้อมูลสุดยอดเลยครับ
Yes
สุดยอดครับ
ชอบมาก
คือดูคลิปนี้บ่ต้องมาแอลครับหันหูหมด
จบในที่เดียวเลยครับ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ
แบบ โอ้โหนึกภาพ
มาอยู่เจ้านะต้องมาชิมเพราะว่าถ้าเรานำเสนอเรานำได้เสนอแต่ภาพแต่
ได้บ่ได้บ่ได้
ใช่ครับ
กลิ่นและรสเราไม่สามารถนำเสนอได้ค่ะ
ต้องมาสัมผัสเอง
ใช่ครับ
ท่านต้องมาชิมแล้วมันดมกลิ่นชาหอมๆค่ะกาแฟหอมๆเนี่ยค่ะ
ครับ โดยเฉพาะว่า ช้าห้อนจะได้ต้องมาร้องครับว่ามัน
เพราะเราถูกลวกลิ้นมาแล้วค่ะ
นี่คือสุดยอดครับขอบคุณครับปนุครับ
สวัสดีค่ะยินดีค่ะ
พี่ไทยสักหน่อยผม
ค่ะ
อยากสัมภาษณ์คนเนี้ยอ่ะ
พี่หมอหันหลังมา
เป็นไง เดี๋ยวพี่หมอพี่ไทยพี่หมอพี่ไทย
อ๋อจะสัมภาษณ์พิเศษนะ
สัมภาษณ์พิเศษ
เซนครับประทับใจอย่างพ้องครับในการมา
ประทับใจเลยก็
โอ้นี่นะ
ทำ
มาครับนี่นะเอาละ
หน้าที่วันนี้ครับ
ก
ส่งต่อกันอีกรอบ
็
คันที่สี่แล้วครับหรือว่าไง
เป็นที่เที่ยวแบบเชิง
ไปสุดท้ายของเราแล้ว
ธรรมชาติเนาะแบบดีเลยคือแบบมันยัง
ลองขอบคุณมากนะครับ
มีความธรรมชาติเยอะมากวิถี
เป็นอย่างครับหอเข้า
ชีวิตของ
ไม่กินข้าวเหรอ
มาเลย
ชนเผ่าเดิมๆเนี่ย
อืม
มันน่าประทับใจครับ
ว่าอยากจะนำเสนอต้น
โดยเฉพาะปลาเมี่ยงเนาะ
ครับมันป่าเมี่ยงมันจะ ทุกหมู่บ้านเลยมันจะระหว่างทางการเดินทางนะครับเราก็ตื่นตาตื่นใจในกับธรรมชาติ
อืม
ครับเพราะว่าธรรมชาติมันใหญ่เนาะเรารู้สึกตัวน้อยเลยครับ
ไปเอาไปไปครับ
ครับนี่แหละครับ
สุดยอดเลยเนาะเรื่องธรรมชาติ
ครับ
เป็นอย่างหอเข้ามาแล้วเดี๋ยวก็ไปเอาอย่างผมจะ
โอเคต้องมาให้ได้นะ
ไป
ได้
แล้วนี่เขาจะเปลี่ยนรถเหมือนกันเนี่ย
เห็นรับเป็นรถ
ครับโอเคแล้วครับ
เปลี่ยนรถอีกแล้ว
อันหันลองจะปาไปดูเก้ามานอนเน็ต
เคย ครับ ก็มานอนเนี่ยไปเอาไป
เก้าอย่างก็
มานอนเน็ต
บันนอดเน็ตคือ
โดยก้นกันไปเนาะ
อยู่ตรงไหน
มันคือเก้าบันนอดเน็ตคือ
เดี๋ยว
พอเข้ามันตั้งแต่เหมือนไงแล้วจ้ะ
รถเปลี่ยนรถของ
โอเคครับเดี๋ยว ท่านรองนายกเพิ่นจะพาเฮาไปดูเก้าบันนอดเน็ตซึ่งผมก็บ่ฮู้จักเหมือนกันว่าคือเก้าอะหยัง
ครับ ไม่พอมันนอนแน่ไปหันกันเพราะว่ามัน ถ้าเลยเวลาไปแล้วมันได้หันเนี่ยเปิดจะไปน้ำเสนอ
ตั้งนี่รถฟรีผม
กันนี่ครับไปเพิ่นไปอ่ะ
ครับเดี๋ยวผมจะว่ายมาหาเขานี่ก็
อ๋อ
อ๋อ
เขาจะขึ้นรถไปเพิ่นอยู่ก็ได้น้องจอดนี่เหรอไปพอนอนแน่อย่างงูเพิ่นอยากนำเสนอ
มันจะออกหักเลยวะ
เป็นได้บ้าง ตั้มเอารถออกมาได้อยู่ติดก่อนเมื่อกี้
ติดครับ
ติดอยู่กะแต่ก็เอาไว้ได้อยู่แหละ
เอามันฟรีครับ
อ๋อ โอเคครับตอนนี้น้องตั้มก็
ไกลก็
เอารถออกมาฮับเฮาจนได้นะฮะ
ไปพอนอนแน่กัน
โอเคครับ
ต้นไม้
สำหรับคลิปนี้
คือจะได้มูนอนแน่
ครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบทริปการ ติดตามมาถึงคลิปนี้ครับแล้วจะได้ก็ถ้ามีอย่างมาอัปเดตแถมในการทำท่องเที่ยวของอำเภอแม่ใจไม่ว่าจะเป็นหนองเลงซ้ายไม่ว่าจะเป็นสามม่อนดอยนะฮะปางปุเลาะผาแดงปาเมียง มีอย่างคืบหน้าแหมก็อย่าลืมคอยติดตามในช่อง YouTube G-Folk Sport ของเราต่อไปครับผม ใน G-Folk Sport on Tour ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ